ปัญหาจริงๆเลย นะครับ คือโลกอิสลามต้องการกำจัดอิสราเอล เหมือนชนชาติอื่นๆนะครับที่เคยเป็นมาแล้วอียิปต์อัสซีเรียนบาบิโลนเปอร์เซียกรีกโรมสเปนเยอรมันยิวถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาหลายรอบ กลุ่มประเทศอาหรับยิ่งสำคัญครับมีบันทึกในพระคัมภีร์อยู่แล้วว่า ถึงชนชาติที่จะมาทำลายอิสราเอลฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ของคนอ่านพระคัมภีร์ ปาเลสไตน์ที่กาซาก็คือคนฟิลิสเตียนคนซีเรียเลบานอนก็เป็นกลุ่มไทละกลุ่มเกบาลจอร์แดนก็เป็นกลุ่มโมอับอัมโมน ลงไปทางใต้ก็เป็นกลุ่มเอโดมพวกนี้เป็นศัตรูนิรันดร์กาลนะครับที่ เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลอยู่แล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่อิสราเอลกลับมาเป็นชาติคนเหล่านี้ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เป็นอัตโนมัตินะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยพระคัมภีร์เดิมอยู่แล้วเป็นคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ปัญหาของปาเลสไตน์คืออะไร ปัญหาของปาเลสไตน์คือปาเลสไตน์ ยอมเป็นเกาะกำบัง เป็นแนวหน้าให้กลุ่มประเทศอาหรับพวกนี้นะครับ เป็นแนวหน้าให้กลุ่มประเทศมุสลิมเหล่านี้ ที่ต้องจ้องจะทำลายอิสราเอลคนกลุ่มประเทศเหล่านี้รักกันจริงหรือเปล่า อิสลามบอกอิสลามรักกันจริงๆต้องการจะพัฒนาปาเลสไตน์จริงหรือเปล่า หรือต้องการให้แค่เป็นด่านหน้าในการสู้กับอิสราเอล ฉะนั้นอียิปต์จอร์แดนมีที่ดินมากมายที่รกร้างเหลือเฟือนะ เรามาดูนะครับมีอียิปต์จอร์แดนนะครับที่ติดกับอิสราเอลเนี่ยมีที่ดินมากมายรกร้างนะครับแล้วก็เหลือเฟือมาก ถ้าจะยอมให้ปาเลสไตน์เข้าไปสร้างรัฐเนี่ย ง่ายมากแต่ไม่ยอมให้เข้าไปนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่มีใครสู้กับอิสราเอล อ่ะไม่ให้ที่ดิน อ่ะให้เงินแล้วกันเอาเงินสนับสนุนไปประเทศมุสลิมเนี่ยส่งเงินให้กับชาวปาเลสไตน์เนี่ย ส่งเงินให้กับฮามาสเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านต่อปี ปาเลสไตน์รวยเละแบบนี้ชาติต้องพัฒนาแน่นอน ทำไมต้องขอข้าว UN แทนที่จะมีมหาวิทยาลัยมีสาธารณูปโภคดีๆ จ้างคนเก่งมาพัฒนาโน่นนี่นั่นให้เศรษฐกิจเดินไปเปล่าเงินที่ได้มาเป็นหมื่นหมื่นล้านให้มาเพื่อจะไปซื้อจรวดไปซื้ออาวุธสงครามมาดูราคาที่ต้องจ่ายในการทำสงครามของฮามาสนะฮะลองคำนวณกันดูเองปีหนึ่งยิงจรวดเข้ามาในอิสราเอลเป็นหมื่นๆลูกนะครับเงินทุนและความพยายามขนาดนี้นะครับยึดประเทศไทยยังได้เลยนะครับ มีระเบิดปิงปองในกรุงเทพ 5-6 จุดเนี่ยคนก็ไม่กล้าออกบ้านแล้วนะครับว้าวุ่นอิสราเอลเจอ missile ยิงมาวันเดียว 5,000 ลูก 7,000 ลูกคุณคิดว่าฮามาสข่มเหงอิสราเอลหรืออิสราเอลข่มเหงฮามาสถ้าข่าวกรองอิสราเอลบอกว่าเจออาวุธสงครามเก็บในสุเหร่าส่งทหารไปค้น คุณโดนขวาง มีการตีกันข่าวลงประจานทั่วโลกทหารไปตีคนมือเปล่าในมัสยิด เห็นไหมฮะ ฮามาสตั้งฐานยิงจรวดในโรงเรียน ยิงไปแล้วอิสราเอลยิงกลับ ก็กลับมาที่โรงเรียน ตั้งฐานยิงในโรงพยาบาลยิงไปอิสราเอลยิงกลับ ก็คอยถ่ายรูปอย่างเดียวประจานชาวโลก เป็นมุกเก่าๆของฮามาสที่ใครๆก็รู้นะครับ แต่ผมเอามาเล่าใหม่ ไม่แปลกใจถ้าอิสราเอลบุกกาซามีเด็กออกมาเป็นโล่มนุษย์แล้วตายเพียบ เพื่อให้นานาชาติร่วมกันประณาม นี่คือการรบแบบกองโจร แต่ที่ตัวเองไปฆ่าคนอื่นเนี่ย โหดร้ายทารุณมาก เขาไม่อยากเปิดเผยมากมันเป็นเรื่องเลวร้าย อิสราเอลก็ต้องไปเช็คบิลเงียบๆนะครับ ไม่มีใครอยากฆ่าเด็กหรือประชาชนบริสุทธิ์หรอกครับเขาไม่มีอาวุธ ประชาชนหลบไปทหารเขาสู้กันนะครับ แต่ประชาชนของฮามาสก็ไม่เคยหลบนะครับ บางนักข่าวบางคนถูกทหารอิสราเอลค้นรถตบหัวไปทีหนึ่งก็โวยวายแล้วนะครับฟ้องชาวโลก แบบนี้ไม่ make sense ครับเคยมีทหารอิสราเอลขอค้นรถฮามาสดึงหัวเข้าไปแล้วมีดเสียบคอเลยนะครับ ฉะนั้น ทหารต้องระวังตัวนะครับไม่ใช่ไปบอกว่าทหารทำไมไม่สุภาพอะไรเงี้ยมันประสบการณ์คนละแบบกัน ใครถือปืนใครใส่ชุดทหารนะคนนั้นคือเป้าหมาย ที่ต้องโดนยิงนะครับเขาก็ต้องระวังต้องป้องกันตัวไว้ก่อนการโจมตีใส่ข่าวแบบนี้แล้วก็ไม่เข้าใจสถานการณ์จริงๆก็จะเป็นแบบนี้ ที่เอาเรื่องเหล่านี้มาพูดเพราะผมเห็นว่าการวิเคราะห์ข่าวในปัจจุบันก็บิดเบี้ยวไปมาไม่เข้าประเด็นจริงๆสักที ปาเลสไตน์ไม่ต้องการพัฒนาตนเองหรือประเทศ ต้องการทำสงครามเท่านั้น และนั่นไม่ได้มาจากชาวปาเลสไตน์จริงๆมาจากมือที่3กลุ่มอิสลามหัวรุนแรง และกลุ่มนี้ก็สร้างข่าวป่วนชาวโลก ให้เกียรติอิสราเอลเก่งด้วยนะครับ เรื่องนี้แก้ง่ายๆนะครับแค่หยุดการกระทำของกลุ่มอิสลามหัวรุนแรง ทุกอย่างก็จะมีสันติภาพ ปาเลสไตน์จะเป็นอิสระจริง แต่ถ้าไปหยุดอิสราเอลมันเป็นไปไม่ได้ อิสราเอลหยุดไม่ได้เพราะ เพื่อนบ้านเป็นโจรมาเผาบ้านคุณทุกวันเอา missile มายิงใส่บ้านคุณทุกวัน เอาลูกหลานคุณไปฆ่า คุณจะต้องไปตอบแทนเขาใช่ไหมครับ ต้องไปล้างแค้น ใครไปห้ามว่าคุณทำเกินกว่าเหตุเนี่ยเป็นคนแบบ ไม่เคยโดนด้วยตัวเองอิสราเอลก็ต้องดำเนินการของเขา การแก้นะง่ายแต่ไม่มีใครแก้ ก็หลงทางกันอยู่วิเคราะห์กันไป สนับสนุนฮามาสบ้างสนับสนุนอิสราเอลกันบ้าง แต่ฮามาสจะไม่หยุดจนกว่าอิสราเอลจะพินาศนี่คือความจริงนะครับ อิสราเอลสร้างชาติด้วยการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสไปด้วยยังสร้างชาติให้เป็นแนวหน้าของโลกภายในเวลา70ปีมีวิทยาการก้าวหน้าต่างๆเป็นเมืองระดับโลก และมีวิทยาการต่างๆส่งให้ชาวโลก ฮามาสไม่เคยทำอะไรเพื่อโลกหรือเพื่อสันติภาพเลยทุกอย่างทำเพื่อตนเองและศาสนา ผมวิเคราะห์แบบนี้ ต้องการปลดปล่อยปาเลสไตน์โลกต้องหยุดฮามาส และกลุ่มประเทศที่สนับสนุนพวกเขา ไม่ใช่หยุดที่อิสราเอล